อย่างมีเจตนา เป็นลูกเราเราจะทนได้ไหม สงสารน้องชมพู่
คุณว่าเขามีเจตนาอะไร น้องชมพู่ที่ว่ามีคนอื่นอีกหรือ อย่างนี้จะเข้าข่ายหมิ่นประมาทไหมครับ ผมในฐานะแฟนเพลงเป็นห่วงนะครับ
เจ้าฆาตกรจำนนด้วยหลักฐาน
คุณว่าเขาเป็นฆาตกรเลยเหรอครับ แม้แต่ศาลก็ยังไม่ได้พิพากษานะครับ ว่าเขาเป็นฆาตกร คุณพูดอย่างนี้เหมาะสมเหรอครับ
เปิดโต๊ะเจ้าฆาตกรเต่างอย
คุณว่าเขาเป็นฆาตกรถึงสองครั้งสองคราเลยนะครับ อย่างนี้คุณจะมีความผิดไหมครับ แฟนเพลงเป็นห่วงจริง ๆ นะครับ
มันทำไปเพื่ออะไร หลานในไส้ไอ้มนุษย์ใจมาร
คุณแอด คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ควรกล่าวอย่างนี้นะครับ คุณต้องยึดถือกฎหมาย เคารพศาลก็คือศาลสูงสุดศาลฎีกา หากยังไม่มีคำพิพากษาของศาลฎีกาถึงที่สุด เราจะปฏิบัติต่อใครก็ตาม เสมือนเป็นผู้ผิดเป็นนักโทษไม่ได้นะครับ เราต้องเคารพศาลเคารพกฎหมาย โดยเคร่งครัด โดยไม่มีอคตินะครับผม